ส่งตัวคู่หมั่นของอารยามา พี่ว่ากาญจนาเตรียมตัวเป็นแม่เจ้าสาวได้แล้วนะ
ขอเดชะฝ่าบาทคงเป็นไปไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ
ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้
เพราะในเวลานี้ ลูกน้องกระหม่อมฉันได้รายงานมาว่า ขบวนขันหมากและกองเกียรติยศองค์พระคุมัน บัดนี้ถูกโจรป่ารอบทำร้ายองค์พระคุมันทรงสิ้นสวรรคตแล้วพุทธเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ
เป็นไปได้ยังไง เสด็จ
ทำไงดีวะ
ขอเดชะทรงได้โปรดไปเดี๋ยวนี้พระคู่มั่นของอารยาเดินทางมาถึงเมืองแล้
เอ้ามาถึงแล้ว
ว
เสด็จแม่
มาแล้วนี่
ไหนมึงบอกตายแล้วไง
นี่มันเรื่องอะไรกัน
ยังไงกันท่านราชครู
ไอ้นี่แต่งตัวยังหล่อเลยครับ
ขอบคุณครับ ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหแต่งตัวดูดีมีสง่าเหมือนมาอิ่มขี้เลย เอ๊ะ
โอ้โห
ถวายบังคมองค์ราชบุตร เป็นไง
เจริญสุขเถอะ
รางวัลใครไปรับก็
เออเดี๋ยวเอาตังค์ก่อน
ใครนะใครนะใครนะ อ้อย
อ๋อย
อ้อย น้องปอย
ขอบคุณจ้าขอบคุณนี้นะครับ
ได้แล้วขอบคุณครับค่อยร่ำค่อยรวยค่อยมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมความปรารถนากิจการการงานการเงินเจริญก้าวหน้า
ครับ ครับ ขอบคุณแม่สุรัตน์นะครับ
เงินทองไหลมาเทมา อย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้
จ้า
ให้ตายไปเฉยๆนะ
เอา
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่ทรมานดีกูเป็นห่วงพี่เขา
ผมเป็นน้องเล็กนะคะ
อวยพรยังไงแปลกๆฟังแค่คน
และแม่เพชรทานะคะ
โอ้ยพรพี่เขาเฮ้ยเรามาถึงเมืองแล้ว จำที่ซ้อมกันมาได้ไหม
ใช่ที่นี่เปล่า
แม่สุรัตน์
ทีนี้แหละกูท้ามาแล้ว
แน่ใจนะ
เมืองนี้เนี่ยนี่นุชไปรับตังค์กัน แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงเวลาสักครู่ครับ
ขอบคุณแม่ธรรมกานะครับ ก็ พี่โนนะครับขอบพระคุณครับ
แม่ธรรมกา นี่แม่กูก็มีอยู่ท่าม่วง
เหรออยู่ท่าม่วงเหรอ
อยู่ท่าม่วงนัดกับกูไว้พอ6 โมงเย็นถึงแต่ตอนนี้ยังไม่มาเลย
เอา นี้แล้วเราไม่โทรตามแม่ล่ะ
ไม่ต้องโทรแล้วเขาบอกไอ้บังรออยู่หน้าบ้าน ไม่มา
เหรอ
เอางี้เดี๋ยวเขาไปเลยลำเขาไปช่วยๆที่ซ้อมกันมาพร้อมยัง
ที่ซ้อมเหรอ อ๋อเออนึกออกแล้ว
ตามนั้น
ได้ ตามที่ซ้อมเลยนะ
ทุกคนโปรดทราบ บัดเดี๋ยวนี้ พระคุมันของอารยาเดินทางมาถึงแล้ว
ประกาศแปลกๆฮะ
เจ้ามาแล้วจ้า
เดี๋ยวมานี่มึงถอยมาเลย
อะไรแวบๆ อะไรแบบๆเมื่อกี้
ทำไมเล่า
พาย
ปะโทกำลังลำอย่างสง่างามเลย
หัวสง่างามมากกว่า
เห็นแล้วก็จะ
แล้วจะดึงมาทำไมแล้วก็ที่ซ้อมมาเนี่ยแบบนั้นเป๊ะเป๊ะเลย
มึงไม่ให้กูดึง มึงเป๊ะอะไรมึงแบะขนาดนี้
เอาก็เป็นเจ้ามันต้องเลี่ยมเยอะๆไม่ใช่หนู
อย่างนี้เขาไม่ได้เรียกเป็นเจ้าเขาเรียกว่าเป็นฤทธิ์ซี่ดวง
หืม
ถ้ามึงทางขนาดเนี้ย
อ้าวไม่ได้เป็นนะ
มึงอะไม่ได้เป็นแต่กูเคยเห็นมีคนเป็นแล้วเข้าลำอย่างนี้เออ
จริงเหรอ ไปเห็นที่ไหนคณะไหน
ขนาดนี้นี่แหละ
เขาให้แล้ว
เขาว่าตดแล้วหัวหลุดพุดเลย
เอ้ย นี่พูดถึงอะไรเนี่ย
โอ้ยไม่เกี่ยวกันเอางี้
แล้วล้ำแบบไหนเล่า
เดี๋ยวมึงดูกูเป็นตัวอย่าง
เอาจะให้ล้ำแบบไหนทำให้ดูเลยเดี๋ยวดูตรงนี้แหละ
กูทำเป็นตัวอย่างเออรอดูกู
เข้าไปก่อนเลย
ดูอาจารย์ดูอาจารย์
แล้วไม่ใช่ให้เข้าจับได้หรอก
ไม่มีทางกูเนียนพอโธ่
เออเข้าจะจับมึงก็วิ่งให้เร็วเข้าไป เขาจะได้ไม่จับมึงได้ไง
คนละจับยังไงกูงง
เอาล่ะ
กูไปแล้วเนี่ยดูกู
ไปที่เออก็ดูอยู่เนี่ย
มา โอ้โหตกใจนู้จะมาให้ซองอีก โอ้ย นับเข้าไปนั้น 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 ว้าว
อะไรวะ
อีหนู คลอดเมื่อไหร่จ๊ะ
เฮ้ย
ถามใครนะ
นั่งเป็นงูเหลือมอิ่มหมาเลยไม่เห็นเหรอ
เมืองเราเลี้ยงดี
เข้าไปนั่น
ไอ้ดีนะมึงอย่าไปนี่นะ
ทำไม
เดี๋ยวมันก็โพสเฟซหรอก ดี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 
อันนี้ถึงตรงกลางแล้วซอย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อะไรเนี่ย
ใครเสด็จพ่อ
เอาหายไปไหนแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พอดีว่าเบรกไม่ทัน
โอ้
ครับ
มาแรงนี่
มาไวที่ นี่มาไวจัดเลย
ทำไมอ่ะ
เจอป้าย
เจอป้าย
ลดความเร็วอันตราย ตอนแรกมาแค่100 เดียวพอเจอป้ายลดความเร็วอันตราย เหยียบแม่ง106เกือบจะลงน้ำแล้ว
อ้าว แล้วไปเหยียบทำไมเล่า
ก็เขาบอกลดความเร็วอันตราย ทำไมเขาไม่บอกเพิ่มความเร็วอันตรายล่ะ นั่นงงไหมเนี่ยงง
มึงเนี่ยมึงไปเจอป้ายโค้งอันตรายมึงทำไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปเจอโค้งอันตรายก็ตรงไปเลยไงไม่ต้องโค้ง เพราะโค้งมันอันตราย
กลับดีกว่าคนเมืองนี้กวนต้นตีนเรา
เฮ้ยอะไรพูดอะไรอ่ะ
ผมเลอ
อ๋อ
สวัสดีครับใครเนี่ย
เจ้า
เจ้า
เป็นเจ้า
เฮ้ย ชื่ออะไรเนี่ย
ธรรมราชา
นั่นไงว่าแล้วดูมีสง่าราศีนี่ใครลือ
เอ้าอยู่คู่กัน
อยู่คู่กัน
เป็นคู่กันตลอดเลย
คนไข้ของแก
เฮ้ย
ก็นั่งเหงื่อแตกขนาดนี้
กูไม่ใช่หมอ
เอาเหรอ
พระมเหสี
โอ้ยวันนี้ทรงประดับประดาดูมีสง่าซะเหลือเกินเสด็จแม่ อลังการวันนี้
จริงปะ
ถูก
จริงอย่ายิ้มอย่างนี้นะ
ทำไมอ่ะ
ชอบอะเซ่
เฮ้ย เมียเรา
ก็รู้หยอกหยอก
เออ เป็นใครเนี่ย
เป็นมหาเล็ก
มหาดเล็ก
ผู้เจ้าค่ะ
ชื่ออะไร
แป๊บหนึ่ง
อ้าว อะไรวะ
อ๋อ เอ รัชดา
รัชดา
ใช่
เป็นทหารเล็กเป็นมหาดเล็ก
ใช่ ครับผม
ของใคร
แป๊บนึงเดียว โอ้
ยังไง
พานุวัฒน์
พานุวัฒน์
ครับ
ลูกเขยเรา
ลูกเขยเลย
มาแล้วเหรอเนี่ย
มาแล้ว
กำลังรอเลยไปรีบเชิญตัวเข้ามาเลย
เขาไปถ่ายคนไหนพระครูมั่น
นั่นไงเห็นไหมนะ
ว้าว
สีม่วง
คิ้วนี่แหลมเปี้ยวเลย ปากนี่แดงเจ็ดเลย แหมแล้วใส่ชุดสีน้ำเงินซะด้วยวันนี้
เฮ้ย มึงมองคนไหนอ่ะ
นั่นหนูคนนุกหันมาสบตา
ไม่ใช่
นั่นใคร
ราชครู
ราชคารู
เออครู
เดี๋ยวเจอกันนะครู เดี๋ยวไปเรียกพ่อครูมั่นมาก่อน ครู ไปห้องน้ำติดแอร์เปล่า
เต็มแล้ว
ไป
อะ
กูเขาไปเดินงานมาให้มึงแล้ว
คนเยอะไหม
โอ้โหเต็มร้าน
จริงเหรอ
จริง
เขาจับมึงได้เปล่า
ไม่ได้กูเนียนพอ
เฮ้ยไอจะเข้าไปเนี่ยเขาจะจับกูได้ไหมเนี่ย
มึงก็ทำเนียนๆเข้าไว้หลับตานึกถึงพ่อกุ้งไว้เยอะๆ
รถ ทะเบียน 4399 นะครับกไก่มม้าขยับรถท่านด้วยนะครับ 4399
ศีสา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปขยับ
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวเข้าก็ไปขยับเองแน่
เออก็ยิ่งท้องอยู่เนี่ยพานุวัฒน์พานุวัฒน์
เออมึงตั้งสติหน่อย เอานั่น <laughs> ตั้งสติ
เจ้าคุณทองปลอมตัว ใจก็กลัวกลัว กล้ากล้า กลัวคนรู้ทั่วปลอมตัวมา เลยแกล้งทำท่าเชชาย พ่อตาเอ๋ย แม่ยายเอ๋ย ว่าผมเป็นเคย ของใคร
สงสัยจะยัง
เร่งไปขยับด่วนเลยนะครับรถท่านมีปัญหานะครับ
อายๆอยู่ไม่กล้าเข้ามา
น่าจะอยู่ข้างนอกนะเนี่ย
4399 นะครับ
อยู่ไหนกันเนาะเจ้าของรถ
โอ๊ย อะไรนั่งหนาเนี่ย
ติดมารีบไปด่วนเลยอย่าไปเคิม
ไม่เกี่ยวกันกำลังไปแล้ว
อยู่ไหนกันเนาะพ่ออยากเห็นหน้า ลูกเคยพ่อตาอยู่นี่ รีบมาเถิดหนา มาทางนี้ พ่อจะไม่หนี ไปไหน
แม่กาญจนา ดีใจ
เรียกลูกเขยหน่อย
ที่ปลอดภัย พ้นตัว เมื่อได้ยินเสียง พอทูลหัว
ไหวไหม
สิ่งที่แม่กลัว ก็หาย เข้ามา โรงเรียนเคียงขนาน เจ้าเป็นลูกชาย ของแม่ยาย
เรียกลูกเขยซะหน่อยกาญจนาเข้ามาเลยลูก
เขาเรียกแล้ว
เข้ามาเลยลูกเอ้ย
ตั้งสติดีๆไม่งั้นตายหมู่ อะไรดี มึงจะเอาข้าในแน่
แม่
อย่าเก่งดิ
นับเข้าไปนั่น
เฉียบ
ใช่ไหม
หนีเลย
นับเข้าไปนั่น
ลูกศิษย์จัน
นับเข้าไปนั่น
ข้าสูงๆ
นับเข้า นี่
อะไร
มึงเตะตู้กูทำไมเนี่ย
กูยืนอยู่นี้
แม่แล้ววิ่งไวซะด้วยนะมึงนะ
เอ้าบอกก็ไม่เชื่ออีกใครก็เตะมึง
ย่ามึง
ไป
นับเขาแน่ เห็นไหมกูจับมึงได้นะเอา
ฆ่ามึงนั่นแหละ
ฆ่ากูเองเหรอ
ฆ่ามึงปกติเล่นข้าวขวานี่ว่า นี่ซอยซอยซอย
มาเหมือนไอ้ตัวแรกเลย
จับไปก่อน
เลยลูกเลย
ความภาคภูมิใจลูกศิษย์ฉัน กลัวลูกศิษย์จะรอนานต้องรีบตามไป นับ นับ นับ
เอ้ย
อีหนูหัวเด็กโผล่แล้ว
ไม่ใช่
อากว้างขนาดนั้น ถึงไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงท่านราชครู
เฮ้ยหัวทหารเรา
ขอโทษพี่
ไหนบอกว่าราชบุตรของเราสิ้นพระชนม์ไปแล้วนี่ไงมาตรงนี้นั่งอยู่ตรงหน้านี้แล้วบอกเขาไปเลยลูกชื่ออะไร
ขุนทองจ้า
เฮ้ย อะไรนะ อะไรทองทอง
ไม่ใช่เขาจะบอกว่าองค์ราชบุตรเนี่ยเขาชอบดูการ์ตูนนกขุนทอง
เจ้าขุนทอง
เจ้าขุนทอง
ตอนเช้าช่อง 7
กี่โมง
6:30
รู้ได้ไง
ดูเหมือนกัน
หลวลนเบอร์ฟ้า
นกกาโบยบินออกหากินละเล่นใจ
กา เอ้ย ไป กลับเมืองเถอะ
เอ้า
ทำไม
ทำไม
ไอ้เจ้าเมืองนี้ปัญญาอ่อน
เข้าเขาแค่เคยดูใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้
เคยดูเฉยๆ
เดี๋ยวมีลูกดูเป็นเพื่อนแล้ว
บอกเขาไปลูกชื่ออะไรแนะนำตัวใหม่
ชื่อมึงอะ
โอ้โห
ชื่ออะไรนะพานุวัฒน์
ถวายบังคมพระเอ้ย
สำเนียงแปลก
ถวายบังคมพระเสด็จพ่อ โอ้ท่านที่หาว่า พานนวัดหนึ่งพระยาค่ะเสด็จพ่อ อ๋อ
ๆเอ๊ะ หรือเมืองเขาจะพูดสำเนียงแบบนี้ ฮะ
การพูดการจาขององค์ราชบุตรเป็นแบบนี้มาตั้งแต่กำเนิดแล้วพะยะค่ะ
กำเนิดเลย
พุทธเจ้าค่ะ
นี่ไงท่านราชครู คู่หมั้นลูกสาวเรา
ขอเดชะฝ่าบาท กระหม่อมฉันฟังจากสำเนียงการพูดและกิริยามารยาทกระหม่อมฉันคิดว่าองค์นี้ ไม่ใช่องค์พานุวัตรตัวจริงพระเจ้าค่ะ
ท่านรู้หรือไม่ว่าท่านกำลังกล่าวหาเราอยู่
ข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวหาแต่ข้าพเจ้าว่าไม่ใช่
ถ้าหากว่าเราไม่ใช่ ท่านก็ไม่ใช่ถ้าเราปลอมท่านก็ปลอมเหมือนกันน่ะท่านก็ไม่ใช่เหมือนกันสินะ
ไม่ใช่ตัวจริงเหรอ
ไม่ใช่ผู้ชายน่ะ บอกเรามาเดี๋ยวนี้
เจ็บนะ แต่เก็บเอาไว้
วันนี้มันไม่ตอบโต้
ไอ้สัตว์
เฮ้ย ชื่ออะไรอะ รัฐไอ้รัฐรัชดาอ๋อ
ชื่อเล่นชื่อรัฐ รู้ได้ไง ขอเดชะ
หืม
ท่านในเมื่อทุกคนคิดว่ากระหม่อมกับองค์ราชบุตรคือตัวปลอมกระหม่อมมีหลักฐานมายืนยันว่ากระหม่อมฉันเป็นตัวจริงในครานี้กระรือหือเอ่ย
ทำไมพูดน่ารำคาญขนาดนี้ก็ไม่รู้นะ
พอๆกันเลยลูก
อ๋อ
ไม่ต้อง
งั้นข้าพเจ้าจะขออ่านสารณบัดนี้ ข้าพเจ้าสิงหราชขอฝากลูกชายพนุวัฒน์ กับมหาดเล็กรัชดา ให้ธรรมราชาดูแลเพื่อเข้ามาพิเศษสมรสกับอารยา ขอยืนยันว่าบุคคลทั้งสองนี้คือตัวจริง ลงนามสิงหราช ชัดเจนนะ เฮ้ย
อ้าว
ไอ้หนูเอาไปไหนลูก
ขอเดชะเสด็จพ่อกำชับเอาไว้ว่าให้เก็บรักษาเป็นอย่างดีพุทธเจ้าค่ะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจอ้าวพานุวัฒน์
อ๋อ พระค่ะเสด็จพ่อ
เอ๊ะ
อ๋อ
อมอะไรอยู่หรือเปล่าลูก
ป่าพระค่ะกระหม่อมฉันไม่ได้ทำอะไรเลยพระค่ะเสด็จพ่อ
อ๋อเปล่านะ นี่ <laughs> เดินทางมาถึงเมืองพ่อเหนื่อยๆเดี๋ยวเสวยน้ำเสวยอาหารอยากเสวยอะไรเป็นพิเศษบอกพ่อมาเลยลูกแม่ครัวเมืองพ่อเนี่ยระดับฝีมือทั้งนั้นอยากเสวยอะไรบอกมาได้เลย
กระหม่อมฉันอยากจะ เสวย ยำอันทะปัสสาวะอาชาหรือไม่ยังคะ อ๋อ
เสด็จพ่อมันคืออะไรพะยะค่ะ
กาญจนา
เพคะ
ไอเมนูนี้เมืองเรามีไหม
ไม่มีนะเพคะ
โอ้เพราะเกรงว่าจะไม่มีเอาเป็นเมนูอื่นดีกว่าไหมลูก
มันก็มีทุกเมืองนะหม่อมพ่อ
เมืองพ่อน่าจะ
ยำอันทะปัสสาวะอาชาหรือไม่ยังคะ
ยำอันทะปัสสาวะอาชา
เมืองพ่อไม่มี
มี
อะไรอะลูก
ยำก็คือยำ
เออ
อันทะก็คือไข่ อา
ปัสสาวะ
ปัสสาวะคือเยี่ยวอาชาคือม้า
เออ ถูก
องค์ราชบุตรอยากเสมอยำไข่เยี่ยวม้าพุทธเจ้าค่ะ
ปัสสาวะอาชา โอ้เมนูแค่นี้เองก็ไม่บอกพ่อดีๆเดี๋ยวให้แม่ครัวทำให้กินแบบอื่นดีกว่าลูกเสวยแบบอื่นเอาแบบยากๆกว่านี้หน่อยก็ได้นะ
เนี่ย
กระหม่อมฉันอยากจะ เสวย
สวยอะไรลูก
ต้มเผ็ดพงไพรสุกรชิดมึงนะพี่ยะค่ะ อ๋อ
มางงว่าอันทะอีก ขออีกรอบหนึ่งนะลูกอะไรนะ เอ้ยเป็นไร
กำลังจูนคอมอยู่
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย
อะไรนะลูก
ต้มเผ็ดพงไพรสุกรชิดมึงนะพี่ยะค่ะ อ๋อ
ต้มเผ็ดโปงไพ สุกรชิดมึง เอ๊รัชดา เมนูนี้อะไรลูก
แดกกะเพราเถอะ
เดี๋ยวไอ้หนู
มันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็จับได้หรอก
แปลเลยลูก
ต้มเผ็ด ต้มเผ็ดพงไพร ต้มเผ็ดอ๋อ ต้มคือต้มเลย เผ็ดคือแซ่บถูกไหมเนี่ย อ้าว
เอายังไง
พริก ต้มเผ็ด ต้ม
ทหารเอามาไปตัดหัว มึงปลอมตัวมาปะเนี่ย
แกงเผ็ด
เออ
พงไพร
เออ
แกง เอามาใหม่ที่จะกินอะไรนะ
ต้มเผ็ดพงไพรสุกรชิดมึง
ต้มเผ็ดพงไพร สุกรชิดมึง แกงเผ็ดถูกไหม ต้มเผ็ด ไม่ต้องแดก
แปลดีๆสิ
แกงป่า ถูกไหมเนี่ย
ใช่
แกงป่า พงเผ็ดพงไพร
สุกรชิดมึง
แกงป่าหมู ชิดมึง
เออ
องค์ราชบุตรอยากเสวย แกงเผ็ด
แกงป่า
แกงป่าหมูติดมันพุทธเจ้าค่ะ
ชิดมึงเหรอเนี่ย
แล้วพลาวนะ
เมนูแปลกๆนะ
ถามเจ้าคนนี้เขาจะแดกอะไรไหม
เดี๋ยวพ่อนะทำให้นะเออแล้ว
ขอเดชะ
ว่าไงลูก
เขาคงอิ่มแล้วล่ะ
อ๋ออิ่มแล้วไม่เอาอีกสักเมนูเหรอลูก
เขาไม่กินแล้ว
อ๋อ
มอมอยากเหวยมั่ง
อยากเสวยอะไรลูก
อยากเหวยมั่ง
เหวยอะไร
เดาเงียบ
อะไรอ่ะไอ้หนู
เดาเงียบไง
อาหารที่กรีดกรีดกรีดฮะ
ไม่ใช่ เดาเงียบ
อาหารภาคไหนเนี่ย
อีสาน
อาหารภาคอีสาน
เดาเงียบ
ไม่มีนะลูกเมืองพ่อ
มี
ไม่มี
มีพ่อ
อะไรเด้าเงียบ
ซอยจุ เดาเงียบ
บ้าที่มึงทำนั้นไม่ได้ซอยจุ
ซอยจุ
ที่มึงทำมันไม่ใช่ซอยจุ
แล้วเขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกซอยยิก
ไปกินด้วยกันนะป้า
ไม่ฉันอิ่มแล้ว
เขาไปกินที่ไหนมาแล้วเนี่ย
แสดงว่า ไปกินมาแล้วอิ่มแล้ว
เรียบร้อย
เดี๋ยวให้แม่ครัวจัดการให้นะลูกนะไม่ต้องเป็นห่วง
พระยาค่ะเสด็จ ขอเดชะเพคะเสด็จพ่อ
อะไรลูก
เสด็จพ่อจะมีเงินให้ยืมสัก400,000
โอ้โหลำพังพูดปกติก็ไม่รู้เรื่องกระซิบอีกลูกเอ้ย ก็ต้องกระซิบกระซาบด้วยเหรอลูก
พอจะมีให้ยืมสัก400,000 500,000ได้ไหมคะเสด็จพ่อ
400,000 500,000เอ๊ะมันก็ไม่มากจะเอาไปทำอะไรลูก
ขุดบ่อเลี้ยงกุ้งจ้า
ไอ้เหี้ยตายหมู่ คือว่าที่เขาอยากจะได้เงินในท้องพระคลัง 4-5 แสนเนี่ยองค์ราชบุตรเนี่ยเป็นกษัตริย์นักเกษตรชอบเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาไว้หน้าพระราชวัง ยามใดทรงพระเกษมสำราญก็จะตกกุ้งกับปลาเอามาแดกนะพระเจ้าค่ะ
เอ้ยเอามาเสวย
เสวยนี่แหละ
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้เดี๋ยวพ่อให้ทหารไปจัดการขุดบ่อกุ้งบ่อปลาให้นะลูกนะแต่ว่านี่ลูกมาถึงเมืองพ่อแล้วต้องรู้จักบุคคลสำคัญภายในเมือง
ไปค่ะ
พ่อธรรมราชา ส่วนนี่อนาคตแม่ยายเจ้านั่นก็คือกาญจนา
ถวายบังคมไป
ทางนู้นท่านพี่ธรรมรัตน์
เจริญสุขน้อง
ส่วนคนนั้นคือคู่หมั้นของเจ้าชื่อว่าอารยา อารยาทำความรู้จักกับพี่เขาซะลูกนะ
หม่อมฉันอารยาถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยเบค่ะ
สวยจังเลยจ้า
สวยจังเลยอะ
ตกใจเลยอุทานออกมาอย่างนี้
ทำไม ความสวยขนาดไหนก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นใครสวยขนาดนี้มาก่อนเลย
ไม่เคยเห็นใครสวยขนาดนี้มาก่อนเลย
ดีนะมีคนแปลเสด็จพ่อ
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวกูไปไม่ถูก
เจ้าขุนทอง ดังต้นมน
วันนี้มานิ่งจ้ะ
เมื่อได้ยน อารยา องค์สำอางดังนางฟ้า ทำให้ตัวข้า หวั่นไหว
เห็นพระองค์ ทรงแปลกเกิดรักครั้งแรกเขาแล้วหัวใจวิววิว คงมีแววถึงไม่พองแผ้วพึงพาย
นี่มองเห็น ไอ้เสี่ยวมันมาเกี่ยวแม่สาวอารมณ์หรือก็เฮา หึงห่วง มันหวัง แสดง มาแข่งดวง อยากฝันให้ล่วงเลือดไหล
จะทะเลาะกันเองแล้ว
อะไร
ไอ้หนูก็กลัวอะไรนะ
กูอยากจะทะลวง จ้วงแทงไอ้คนที่น่ามาแย่งทราบไว้
ศรีสุเทพ
โน้ตเป้
พระเจ้าค่ะ
กระทืบเบาๆหน่อย
ทำไมอ่ะ
ระวังจะไปเหยียบไข่หน้าคนนั้น
เฮ้ยไปเหยียบใคร
ไปเหยียบไข่นะหน้าคนนั้นน่ะ
รู้จักกันแล้วนะลูกนะ ทีนี้เพราะว่าพ่ออยากจะให้เจ้าน่ะรู้จักกันมากขึ้นกว่านี้หน่อย
คนนี้ที่ชื่อว่าน้องกาฟิลใช่ไหมพี่
ทำไมอะลูก
น้องกาฟิลใช่ไหมพี่
ไม่ใช่จ้ามีชื่อว่าอารยา
อ๋อน้องอารยา
ไปเอากาฟิลมาจากไหนนะลูก
ไปเอาจากไหน
จำผิด
เอางี้เดี๋ยวพ่อจะให้ทหารเนี่ยปลูกโรงราชพิธีแต่คงต้องใช้เวลาถ้าอย่างนั้นพ่อจะให้เจ้าสองคนลองคบหาดูใจกันไปก่อนสัก3 เดือนก็แล้วกันนะลูกนะ เมื่อครบกำหนด3 เดือนเดี๋ยวพ่อจะจัดงานแต่งงานให้กับเจ้า โดยมีอารยาเป็นคู่แต่งงานนะลูก
ขอแต่งไว้ข้างเสด็จพ่ออันนี้3 เดือนก็ไม่เวลาพอแล้วจ้ะเพราะอะไร
พ่อไม่ต้องพูดกันเลยลูก
โอ้ยพอแล้วองค์ราชบุตร กูขี้เกียจแปลแล้วเนี่ย เชิญเสด็จ น่ารัก โอ้ หน้าตาเนี่ย
เฮ้ย มึงมองอะไร
ก็เขาก็แค่มองพระคู่มั่นของเขาแค่นั้นเองน่ะ
เฮ้ย กูรู้นะเว้ย ว่ามึงสองคนน่ะ ตัวปลอม
ก็จริง รู้เลยตัวปลอม
อ้าวกูรู้นี่
ไม่เชื่อใครก็บอก ตรงนี้ เชิญองค์ราชบุตรเข้าพัก
เราก็รู้เหมือนกันว่ากาฟิลคือใคร
เชิญเสด็จ
มึงมีอะไรมึงพูดมาเลย
ไม่มี
ท่านลุง